สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับหลังจากเสร็จ ภารกิจจาก ขนส่งนะครับจตุจักรนะครับ ก็รีบ กลับมาที่บ้านนะครับ เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยได้รีวิวรถเลย <laughs> มีแต่ทำสปานะครับทำสปารถ เก็บงานเคลียร์รายละเอียดนะครับ ก็ กำลังเก็บงานอยู่ให้รถพร้อมใช้งานนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ต้องรีบรีวิวหน่อยนะครับ เพราะดูแล้วนะครับสถานการณ์เหมือนฝนจะมาพายุจะหนักนะครับ ก็หลายคันนะครับที่มีอยู่ในมือตอนนี้นะครับรถทุกคันเป็นรถคัดเกรดนะครับคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับรถบางคันนะครับ ผมใช้คำว่าแค่บางคันเท่านั้นนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับน็อตขยับไม่ขยับผมแจ้งตามตรงนะครับ ในการขยับ นะครับ ก็บางครั้งมีเหตุผลนะครับ ในการเก็บงานนะครับสะเก็ดหินนะครับรอยขนแมวฝากระโปรงหน้านะครับ ก็มีเหตุผลนะครับจากเจ้าของเก่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ารถมาอยู่ที่ผมแล้วนะครับ ผมจะไม่ค่อย ให้ขยับฝากระโปรงมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัว 1.8G นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็เป็น รถมือเดียวนะครับรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับรถคันนี้สีสันแทบไม่เคยเคลียร์เลยนะครับ ก็ ขายกันเดิมๆนะครับ ก็ไม่อยาก ปรับปรุงหรือทำสิ่งที่ ดูแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นการย้อมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดิมๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ เล็กน้อยประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ มีรอยบุบนะครับ เปิดกระแทกขอบของประตูนะครับ ประมาณนี้ นะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่รถสวยจริง ๆนะครับ รถคันนี้นะครับน็อตไม่ขยับนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่ขยับรถทุกคันไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมานะครับ ทุกคันนะครับ ถ้ารถคันไหนติดแก๊สอยู่ ผมก็จะติดแก๊สให้เป็นขายไปแบบนั้นเลยนะครับ ผมจะไม่ใช่เอารถมาย้อมแล้วมาถอดออกนะครับ ก็ ลองดูกันนะครับ รถคันนี้นะครับ เริ่มเข้าเรื่องเลยดีกว่า ขอรีวิวแค่คันเดียวก่อน นะครับคันอื่นถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ลองเข้ามาดูมาชมรถ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ ซื้อรถจากผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็ เริ่มกันนะครับ ยอหญิงหอหีบ 3078 นะครับ รถคันนี้เป็นรถ 2 มือนะครับ จากป้ายแดงนะครับ เป็นรถ 2 มือนะครับ ซึ่งคนที่ถือกรรมสิทธิ์คนแรกเป็นบริษัทของ Toyota เลยนะครับลำดับแรกเป็น Toyota เลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้สภาพนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ สวยเลยแหละนะครับ เป็นตัว 1.6G นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.6 นะครับ อันนี้รถบ้านนะ ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าเป็นรถบ้านนะครับ ยางนะครับเป็นตัวดันลอปนะครับ ปี 2000 นะครับ 24 นะครับ แม็กตรงรุ่นนะครับ ยางตรงเบอร์ 19565 ขอบ 15 นะครับ ดอกยางเหลือประมาณนะครับ 80-90% นะครับคันนี้ โลโก้ด้านหลังนะครับ Corolla Altis นะครับอยู่นะโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เลเบล 1.6G นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกนะครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้ นะครับ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ตัวฟิล์มเองนะครับ เป็นฟิล์มสีดำนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าผมเปิดหรือยัง เป็นฟิล์มสีดำ นะครับ บานหน้าเป็นของลามิน่านะครับ ก็ถือว่าใช้นะครับ เกรดดีทีเดียวนะครับ ภาษีนะครับ ตุลานะครับ ตุลาถึงปี 2569 เลยนะครับคันนี้เพิ่งผ่านการต่อภาษีมานะครับ แล้วก็กระจกบานหน้าแน่นอนครับเหมือนเดิมนะครับ เป็นของ Toyota แท้นะครับ ไม่มีการเปิดกระจกหรือวางกาวใหม่นะครับ สีสันคันนี้ผมตีให้ 90% นะครับ 90% ไม่เยอะไม่ถึงกับ 100% นะครับ เพราะว่า ตัวหลังคาเองแต่รอบรถนี่ถือว่าสวยนะ แต่ว่าตัวหลังคาเองผมมองว่ามันเป็นรอยแบบ เนี่ยเป็นเหมือนขี้นกแล้วมันกัด เห็นไหมครับ เหมือนมันกัดนะ ตรงจุดเนี่ยแต่ว่า พวกหลังคานะครับผมไม่ค่อยอยากทำมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากลัวนะครับ ลูกค้าเข้าใจผิดนะครับว่า รถพลิกคว่ำตะแคงมาหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำหลังคากันนะครับ ถ้าไม่ได้แบบหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับรถคันนี้นะครับ ดูจาก ฝากระโปรงแล้วนะครับ ฝากระโปรงหน้าเป็นฝากระโปรงแท้เดิมๆนะครับ จากโรงงานแบบนี้นะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเลเบลนะครับมอกอยู่นะครับ แล้วก็ตัวน็อตคานตั้งกรเองนะครับ ไม่มีการขยับเลยนะครับ แสดงว่าไม่มีชนหน้าไม่มีอัดหน้ามาแน่นอนนะครับ ตัว 3R เองนะครับ 3R 3L สติกเกอร์นะครับ ถือว่าอยู่ครบนะครับ แล้วก็เม็ดสปอตนะครับ ครบทุกจุดนะครับ รถคันนี้ นะครับ คันนี้เป็นไฟหน้าเดิมๆนะครับ จากโรงงานนะครับ ยี่ห้อไทโคอิโตะนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยแหละคันนี้นะครับ แล้วก็ เลขไมล์ อ่ะไหนๆก็มาดูแล้วเปิดหน้าห้องเครื่องก่อนเขาเปิดหน้าห้องเครื่องให้หน่อย ผ้าสักหลาดนะครับ ตัวกันความร้อนเอง อันนี้คือยังเป็นของเดิมนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาด นะครับ อันนี้ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ เดิมจริง ๆนะครับ แล้วก็ตัวนะครับ ระบบชุดสายไฟเองยังเป็นระบบชุดสายไฟเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะครับ เวลาดูนะครับ หลายๆ คนสงสัยถามว่าดูยังไงนะครับ ให้ดู1นะครับ ฝาครอบวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ กาวต้องเป็นกาวเดิมแบบนี้นะครับ สีออกเทาๆนะครับ แล้วก็ ตัวกาวนะครับ อันนี้เป็นกาวฝาสูบนะครับ ก็ต้องออกเป็นสีเทาๆนะครับ แล้วก็ไล่ไปเนียนๆแบบนี้นะครับ อ่ะลองสังเกตดูนะครับ ตัวปลั๊กเองนะครับ ตัวปลั๊กหัวฉีดเองนะครับ ไม่มีแตก นะครับ ไม่มีแตกเลยนะครับ แล้วรถที่ไม่เคยเปิดเครื่องนะครับ mark นะครับ ตัวน็อตนะครับรางหัวฉีดเองนะครับ ต้องตรงตำแหน่งนะครับ ในการที่รถ1คันจะไม่เปิดเครื่อง mark ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์เองนะครับ ค่อนข้างคมชัดนะครับ วันเดือนปีผลิตของเครื่องยนต์ตัวนี้เอามาลงกับรถคันนี้นะครับ ก็ถือว่าตรงนะครับ แล้วก็คมชัดมาก รถคันนี้ใช้น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ลองดูนะครับ นี่เป็นการใช้น้ำยาหล่อเย็นมาตั้งแต่แรกนะครับ เพื่อรักษาระบบของเครื่องยนต์ ทีนี้ เริ่มมืดแล้วด้วยครับ ฝนก็จะมา ทีนี้ตัวภายในนะครับ ผมให้ดู เป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวฝนมันจะตกแล้ว รถคันนี้ไม่มีชนหน้าไม่มีชนหลัง ผมกล้ายืนยันและการันตีนะครับ ตัวภายในเองนะครับ เป็น เบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับ มีริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ นี่มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ตามเลขไมล์รถนะครับ คันนี้เลขไมล์100,000นะครับ100,000กว่ากิโล เบาะก็จะประมาณนี้ ถ้า 200,000 หรือ 180,000 200,000 จะหนักยิ่งกว่านี้ เพราะมีการเสียดสีกันในระยะที่เยอะขึ้นนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ 113,000นะครับ กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเองให้สังเกตนะครับ แทบไม่มีรอยสึกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลายนะครับ ลายคมชัดมาก ตัว 1.6G นะครับ ผมแจ้งไว้นิดนึงนะว่าตัวหนังเองตัวหุ้มตัวพวงมาลัยเนี่ย นะครับ มันจะเป็นยางยูนิเทนนะครับ มันจะไม่ได้เป็น เหมือนหนังเหมือนตัว 1.8G นะครับ ที่หุ้มด้วยหนังแท้นะครับ แล้วก็มี multifunction นะครับ แต่ตัว 1.6 นะครับ ก็ออปชันถือว่าเพียบพร้อมนะครับ รถคันนี้สวยนะครับ ผมอยากให้มาเปิดดูสปอตนะครับ ขอบประตูนะครับ ทุกอย่างนะครับ อยากให้มาลองดูนะครับ กระจกบานทุกบานเนี่ยโตต้าหมด อ่ะอันนี้สภาพเบาะหลัง รถคันนี้ผ่านการสปาแล้วนะครับ ผมสปาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีคลิปหลักฐานยืนยัน นะครับ เบาะหลังคันนี้ถือว่าสวยแล้วเป็นรถที่พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดดูด้านท้ายให้ นะครับคลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ตัวด้านท้ายเองนะครับน็อตนะครับ มีเหมือนขยับนะครับทำสีนะครับ อันนี้ผมบอกนะนิดนึงนะครับ ไม่ถือว่าเยอะนะครับ อาจจะมีการเคลียร์สีฝากระโปรงมานะครับ แล้วก็ตัว ตะเข็บ นะครับ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คเองนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ พื้นนะครับ พื้นท้ายพื้นเก๋งนะครับ กาวนะครับฟิลเตอร์ฟิลเลอร์เนี่ยทุกอย่างยังอยู่ในสีเดิมนะครับ ก็คือสีขาวโตเกียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว ยางอะไหล่เองนะครับ เป็นนะครับ อันนี้ผมมองไม่เห็นนะ เป็นปี 2010 13 13ไหมฮะ อ่ะเป็นปี 2013 นะครับ เป็น ตรงรุ่นนะครับ รถคันนี้เป็นปี 2000 เท่าไหร่นะจำไม่ได้ <laughs> อ่ะตะเข็บนะครับ สวยๆนะครับ แผงตั้งท้ายทุกอย่างสวยหมด นะครับ สภาพภายในนะครับ อันนี้คือเบาะหน้านะ เบาะหน้าแทบไม่ช้ำเลย นะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ คันนี้สวยพร้อมใช้นะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถที่พร้อมใช้จริงๆนะครับ แสนนะครับ89,000 บาทนะครับ ยังไงก็นะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับ 189,000 บาท นัทรถเด็ดครับ